สวัสดีค่ะ กระซิบบอกเล่าขอนำเสนอรถกระบะบ้านๆ เป็นรถกระบะเจ้าของขายเองนะคะ ท่านใดสนใจมองหาไปใช้กันอยู่หรือไปทำกำไรกันอยู่นะคะ รถยนต์คันนี้สามารถคุยเจรจาต่อรองกันได้ตามสมควรเลยค่ะ เน้นตามสภาพนะคะ รถกระบะ Toyota Vigo Champ ปี สองพันสิบสอง เครื่องยนต์เบนซิน สองพันเจ็ดร้อย ซีซี ติดแก๊ส แอล พี จี ค่ะ ปัจจุบันเชื้อเพลิงใช้ได้เพียง แอล พี จี นะคะ ส่วนน้ำมันใช้ไม่ได้ท่านต้องไปไล่ระบบกันเอาเองค่ะ แอร์ไม่เย็นค่ะ เน้นตามสภาพนะคะ ในราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท รถวิ่งได้ขับได้ใช้งานได้นะคะ พิกัดดูรถอยู่ที่ตลาดศรีเมืองจังหวัดราชบุรี สนใจโทรคุยสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือนัดดูรถติดต่อเจ้าของตามเบอร์โทรในคลิปได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ